มาก็สวัสดีทุกคนนะครับผม ตอนนี้เราอยู่ในเกม Cabal Ultimate Combo นะ หรือว่า Cabal เวอร์ชัน พี ซี นั่นเองนะครับผม วันนี้เนี่ยผมก็จะพามาดูร้านค้าหน้าเว็บนะ ตอนนี้เนี่ยทาง Cabal Ultimate Combo เนี่ยเขามีโปร สิบสองจุดสิบสอง เนาะ นั่นก็คือทหารรับจ้างมาแล้วนั่นเองนะสำหรับมือใหม่นะจะพาเข้าไปดูเนาะการซื้อของหน้าเว็บนะ แต่หลายคนก็ถามผมใน stream นะว่าไอ้เจ้าตัว Leaf Gem gem สีเขียวแล้วก็ไอ้ ARK GEM และ gem สีแดงเนี่ยมัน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 เอาไว้ใช้ทำอะไรนะ แล้วเงื่อนไขการรับเนี่ยมันคืออะไรนั่นเองนะ เพราะว่าสำหรับผู้เล่นที่ไม่เคยเล่นเวอร์ชัน mobile มาก็จะไม่เข้าใจนะว่าไอ้ไอ้เจ้าตัว สอง ตัวนี้มันเอาไว้ทำอะไรนั่นเองนะเออมาแล้วผมก็จะสลับไปหน้าเว็บนะ เดี๋ยวเรามาดูที่โปรโมชั่นที่ผมจะซื้อเนาะที่ผมว่าจะจัดนั่นเองนะ ก็เข้าไปดูที่หน้าเว็บปึ๊บเข้าให้นะอ่ะก็นี่ครับผม main shop ฮะต้อนรับปีใหม่โปรโมชั่น สิบสองจุดสิบสอง นะ โอ้โหอยากกำลังสะดุ้ยไปเลยนะ <laughs> เออถ้าเป็นสีฟ้าสีส้มนี่ใช่เลยนะเออโปรโมชั่นสุดยิ่งใหญ่พร้อมกับ item สุดว้าวนะว้าวจะว้าวจริงหรือเปล่านะเออที่ขนมาให้คุณช็อปอย่างถูกใจนะราคาพิเศษไปเลยนะพี่ชายเออยังไม่อธิบายเลยให้กดเข้าไปในร้านแล้วนะเออให้อธิบายให้อ่านก่อนนะว่ามีอะไรมาบ้างนะอ่ะแพ็คสนับสนุนเดือน สิบสองฮะนั่นก็คือแพ็ครับฟอร์เจมหมื่นสองเนาะราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย ไวเลตก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบนั่นเองนะ เวลาโปรโมชั่นถึงวันที่ สิบแปด นะก็อาทิตย์เดียวเองเหรอวะหนึ่ง ไอ ดี ซื้อได้ สาม ครั้งฮะก็คือ หนึ่งพันสองร้อย เนี่ยเราจะได้มาหมื่นเราก็จะได้ gem มา หนึ่งพันสองร้อย ก็คืออ่าถ้าจะซื้อ gem หน้าเว็บมันก็จะได้ราคานี้อยู่แล้วนะ ก็ถือว่าคุ้มไปแล้วฮะที่เหลือก็คือของแถมนะได้บัตรดันมาเนาะมีดัน เจ็ดสิบ ดันเข็มทิศหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะดันหนึ่งร้อยสิบดันเขาฟ้าแล้วก็มียาหุ้ยอย่างละห้าร้อยเลยว่ะอันนี้ดีนะแล้วก็มียาเกตเนาะยี่สิบหรือว่าสี่นะยี่สิบขวดนั่นเองนะแล้วก็ไฮไลท์นะน่าจะอยู่ตรงนี้นะ Arionell นะหรือว่าทหารเกณฑ์นั่นเองครับผมราคาอยู่ที่ห้าเก้าเก้าฮะ Wallet ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ Wallet หรือว่าห้าร้อยเก้าสิบ บาทนั่นเองนะเออจำกัดการซื้อหนึ่ง ไอ ดี ต่อหนึ่งครั้งมีระยะเวลาอยู่ที่หนึ่งอาทิตย์นะสิบสองธันวาถึงสิบแปดครับผมเออก็ถ้าพูดกันในเวอร์ชั่นเก่าๆเนาะทหารรับจ้างเนี่ยตกตัวละเจ็ดร้อยนะผมยังไม่ผิดนะเออแต่เวอร์ชันนี้เนี่ยทหารเกณฑ์ฮะตกตัวละหกร้อยนะปัดเป็นเลขกลมๆนะแล้วก็ประเด็นคือไม่ได้ของแถมมาด้วยนะมียามีถั่วถั่ว อี เอ็กซ์ พี สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะถั่ว เอ พี ถั่ว Ultimate อ่า Ultimate นี่กี่วันวะเออแล้วก็ถั่ว Superior สิบสองชั่วโมงเหมือนกันนะผมมัน เอ ดี นะแล้วก็มีตระกูลดันอ่าเขาเรียกว่าตระกูลดัน ดี เอ็กซ์ นะอย่างละสิบสองใบนะโอ้โหเยอะนะอันนี้เยอะนะแล้วก็เฮ้ยดันพวกนี้อย่างละสิบสองใบโอ้โหเดือดๆไปเลยแล้วก็เมกะโฟนเอาให้โขงมาอันเดียวเองนะ แล้วก็เหรียญเรียก summon หรือว่าเหรียญเรียกทหารนั่นเองนะหนึ่งร้อยยี่สิบอันครับผมก็มีแค่สองโปรเนาะเออ ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมเองเนี่ยก็ก่อนที่เกมจะเปิดก็ได้ทำการเติม Presale เข้าไปเนาะแล้วตอนนี้เนี่ย Presale เนี่ยเขาก็มีการ cashback กลับคืนมาแล้วนะตามโปรโมชั่นที่เขาบอกนั่นเองนะนั่นก็คือคืน cashback คืน สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะของผมก็จัดไปอยู่ที่ห้าแบงค์เทาเนาะห้าแบงค์เทาก็เขาก็จะ cashback มาให้ผมอะอยู่ที่นี่ฮะห้าเก้าเก้านั่นเองนะก็คืนมาห้า ห้าพัน wallet เอออ้าวโอ้โหกูมีตังค์ไม่พอกูต้องเติมใช่ไหมเนี่ย <laughs> กูต้องเติมใช่ไหมเนี่ยตังค์ไม่พอนะทุกคนเออมันขาดมันขาดอีกสิบ wallet นะเราตังค์ไปทำอะไรหมดวะอ่ะมาดู Arionell นะน่าจะทหารรับจ้างนะน่าจะอยู่ในจำกัดเวลานะเนี่ยอ่ะใช่จริงด้วยนะจำกัดเวลาแล้วก็ไปดูแพ็คสนับสนุนนะแพ็คสนับสนุนอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทแล้วก็ถือว่าก็ก็โอเคนะเออสำหรับผมนะมันมันดีตรงที่เรามียาให้กดนะ mana อย่างเงี้ยอย่างวิสาผมเนี่ยขาด mana อย่างรุนแรงนะเอออันนี้ใคร ชอบใครอยากจะเอา gem ไปใช้งานก็ได้เหมือนกันนะอันนี้ก็ไม่ได้แย่ตรงไหนเนาะส่วนทหารรับจ้างเนี่ยถือว่าคุ้มเลยนะคือผมบอกไว้ก่อนนะเหมือนถ้าถ้าเทียบกับโบบายเนี่ยคล้ายๆกันนะครับผมพอโปรโมชั่นหมดไปราคาทหารรับจ้างก็จะไม่ใช่ราคานี้นะเออเดี๋ยวผมจะทำการเติมตังค์อีกสักหน่อยเนาะเอาสักสิบบาทเติมได้ไหมสิบบาทเติมยี่สิบบาทได้ไหมเนี่ย <laughs> เออการเติมตังค์แบบง่ายๆนี่ผมมีเข้ามาที่เว็บนะ Pay to Win นั่นเองนะเออลิงก์ก็อยู่ใต้ description นะถ้าใครอยากจะเติมตังค์นะก็ Pay to Win นี่ก็รู้สึกว่าค่อนข้างจะโปรโมชั่นเพิ่มสำหรับ Cabal โปรโมชั่นเพิ่มขึ้นมา สิบเปอร์เซ็นต์ นะวิธีเติมก็คือเราก็ไปก๊อป เอ เอ ดี นะ เอ เอ ดี ก็อยู่ตรงนี้นะไหนวะ ไหนว่า เอ เอ ดี กูหน้าแรกอ่ะต้องไปที่หน้าแรกอันนี้ฮะ เอ เอ ดี ฮะมาที่หน้าแรกเนาะแล้วก็ก๊อปกดตรงนี้ได้เลยนะคัดลอกแล้ว เอ เอ ดี แล้วก็ผมจะเติมอยู่ที่ผมขาด wallet มันใช้ เก้า ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ เนาะผมขาดเท่าไหร่วะขาดอยู่ห้าสิบเว้ยห้าสิบก็คือโบนัสของโบนัสของอ่าเดี๋ยวผมเข้าระบบก่อนเนาะอ่ะโอเคผมเข้าระบบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะโบนัสของ wallet ของ Pay to Win เนี่ยเขาจะเพิ่มสำหรับเกม Cabal นะเขาจะเพิ่มมา สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะสมมติว่าเติมอันนี้น่าจะสองร้อย wallet เนี่ยน่าจะยี่สิบบาทนะยี่สิบบาทได้เพิ่ม wallet สมมติเราเติมไปยี่สิบบาทเนี่ยเราก็จะได้มาบวกโบนัสอีกยี่สิบ wallet นั่นก็คือได้มาสองร้อย สองร้อยยี่สิบ point นะเออถ้าเติมร้อยนึงก็ได้มาอีกสิบบาทเติมพันหนึ่งเนี่ยก็ได้มาอีกหนึ่งร้อยนั่นเองนะก็คือได้หมื่นหมื่น wallet ก็เพิ่มไปอีก หนึ่งพัน wallet นั่นเองครับผมเออผมก็เอาแบบเติมแค่ให้ wallet มันมันพอที่จะซื้อเขาใส่เข้าไปฮะก็ซื้อได้ทันทีเลยก็ กดซื้อได้ทันทีครับผมแล้วก็สั่งซื้อจะจ่ายแบบไหนก็ได้นะผ่านองค์ผ่านแอปสกงสแกนนะแล้วผมจ่ายตังค์ก่อนนะเอออ่ะโอเคนะผมก็เติมเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะแล้วก็มาดูว่าหน้าเว็บเดี๋ยวผมเพิ่มมาเท่าไหร่นะเออตอนแรกผมมีห้าเก้าห้าเท่าไหร่วะห้าเก้าเก้าสี่ศูนย์เนาะก็เพิ่มมาสองร้อยมันก็ต้องเป็น หนึ่งสี่ศูนย์นะฮะแต่ว่ามันเพิ่มเพิ่มมาอีกยี่สิบฮะเพิ่มโบนัสไปอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะก็เพิ่มเพิ่ม wallet point ไปอีกยี่สิบก็เป็นหกสิบนั่นเองนะเอออ่ะแล้วก็คราวนี้เนี่ยผมก็จะมาอธิบายเรื่อง Leaf Gem แล้วก็ ARK Gem เนาะก็คือ Leaf Gem เนี่ยมันจะได้ก็ต่อเมื่อเราซื้อของในร้านค้านั่นเองนะสังเกตได้นะว่าเราจะซื้ออะไรเนี่ยแทบ Leaf Gem แทบจะราคาเดียวกันกับของที่เราซื้อได้อย่างพรีเมียมอย่างเงี้ยสมมติเราจะซื้อสี่ สี่พันเก้าร้อย wallet อย่างเงี้ยเนี่ยเห็นไหมมันก็จะได้ Leaf Gem มาฮะมันจะมีอธิบายอยู่นะแล้วก็ได้ ARK Gem มาห้าสิบไอ้ Leaf Gem เนี่ยถ้ามันเข้ามาแล้วครับผมก็จะก็จะสามารถมาซื้อร้านค้าบนนั้น Leaf Gem นะอยู่ตรงกลางนี่เป็นสีเขียวเนาะก็ตอนนี้ร้านค้า Leaf Gem เนี่ยยังมีแค่โปรโมชั่นแค่สองอย่างเนาะก็จะมีจะมีตัวนี้ฮะที่เป็นพวกอันนี้เนี่ยถ้ามันเขียนว่าไอเทมที่มีโอกาสจะได้รับนั่นก็คือมันเป็นสุ่มบัตรดันนะเออสุ่มบัตรดันนั่นเองนะอ่านหัวข้อดีๆฮะบางทีมันก็อาจจะได้หมดถ้าอันที่ได้หมดเนี่ยมันก็จะเขียนอีกแบบหนึ่งนะเดี๋ยวผมอยากโปรโมชั่นตัวนี้เนาะนี่ฮะไอเทมที่จะได้รับทั้งหมดอันนี้ผมก็รับไปแล้วเรียบร้อยนะได้มอเตอร์ไซค์สิบห้าวันคอร์สสิบห้าวันแล้วก็ถัง gem สามพัน อย่างงี้ฮะเอออันนี้คุ้มนะเวลาเราเติม Premium Wing เนี่ยก็ซื้อของในช็อปอีกนิดหน่อยฮะก็ได้อีกห้าเราเราก็จะได้มา ห้าพัน Leaf Gem นะแล้วก็มารับคอร์สฟรีสิบห้าวันตรงนี้นั่นเองนะเออส่วนเจ้าตัว ARK Gem ก็คือก็เหมือนกันนะเวลาเราซื้อของเนี่ยเนี่ยอย่างผมจะซื้อ Arionell เนาะมันจะได้ ARK Gem เพิ่มมาหกสิบนะไอ้เจ้า gem แดงเนี่ยไอ้เจ้า gem แดงเนี่ยสังเกตที่ด้านหลังดูนะครับผมมันเขียนว่าสามวันสิบสามชั่วโมงเนาะนั่นก็คือมันมีคำอธิบายอยู่นะแต่ผมอธิบายง่ายๆให้เข้าใจนั่นคือไอ้ ARK Gem เนี่ยมันคือมันคือ point แต้มซื้อของร้านค้า special นั่นเองครับผมซึ่งในแต่ละอาทิตย์แต่ละ patch เนี่ยเขาก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะแต่อาทิตย์หลักๆที่มันอยู่เลยนั่นพวกจาพวกนี้นะมันก็จะอยู่เรื่อยๆแล้วก็อาที่ไฮไลท์ที่คนนิยมใช้กันนั่นคือตัวนี้นะผมก็กดไปหมดแล้วนะซื้ออาทิตย์หนึ่งเนี่ยมันซื้อได้สามสิบครั้งมันใช้หนึ่ง point wallet นั่นเองนะผมก็เลยต้องมี point wallet ติดติดในหน้าเว็บไว้นั่นเองนะเพื่อเอามาสุ่มบัตรดันตัวนี้นะเออสามสิบบัตรดันฮะก็เอาไปลงฟรีๆสามสิบดันเลยนะแล้วก็ถ้าเรามี ARK Gem เยอะๆเนี่ยก็สามารถแลกของในนี้ได้ฮะซึ่งคนที่เติมเยอะก็จะมีเยอะนั่นเองครับผมเออของผมมีแค่ สองพันห้าร้อย ฮะข้างหน้านี่เก้าสิบ เก้าสิบ ก็คือจริงๆเนี่ยผมมี สองพันห้าร้อย แล้วผมก็ใช้ไปแล้วนะประมาณ สองพัน กว่า สองพัน กว่า ARK Gem นั่นเองฮะตรงนี้นะมันจะรีทุกวันจันทร์เวลาบ่ายสามนะเออไม่ใช่เวลาบ่ายสามนะเวลา สิบสามนาฬิกาก็คือบ่ายหนึ่งนั่นเองนะพอมันรีเสร็จแล้วปุ๊บ ไอ้สองพันห้าร้อยเก้าสิบผมเนี่ยมันก็จะกลับมา สองพันห้าร้อยเก้าสิบ ทับ สองพันห้าร้อยเก้าสิบ นั่นเองนะแล้วก็เราก็จะสามารถซื้อได้ทุกอาทิตย์นั่นเองครับผมนี่คือ ARK Gem นะไอ้ ARK Gem ด้านหลังก็คือ ARK Gem รวมที่เรามีณตอนนี้ ส่วน ARK GEM ด้านหน้าก็คือ ARK GEM ที่เราใช้ไปนั่นเองครับผม แล้วมันเหลือเท่าไหร่นั่นเองนะ แล้วก็ไอ้ด้านหลังสามารถเพิ่มได้เรื่อยๆ โดยการซื้อของในหน้าเว็บนี่แหละฮะผมเออประมาณนี้นะ LEAF GEM กับ ARK GEM นั่นเองนะ ก็ได้เวลาที่เราต้องเสียตังค์แล้วนะ มาที่จำกัดเวลาก็ Arionell ก็จัดไปได้เลยครับผม เอาบัตรดันนะเดี๋ยวผมจะไปถล่มพวกอันนี้นะเออปะกดไปฮะ แล้วก็สั่งซื้อได้เลยครับผมนี่ฮะแล้วผมก็ได้ LEAF GEM บวกมาอีก ห้าเก้าห้าศูนย์ แล้วก็ ARK GEM อีก หกสิบ นะ เออที่หน้าแรกเนาะนะเห็นไหมตอนแรกผมมี ARK GEM อยู่ สองพันห้าร้อยเนาะเพิ่มมาเป็น สองพันหกร้อย แล้วครับผม แล้วมันก็จะรีให้เราตอนวันจันทร์นะ แล้วก็ LEAF GEM ผมเพิ่มมานะ เออผมเองก็จะสะสมไว้ เพราะว่าโปรโมชั่น LEAF GEM เนี่ยเขาก็จะมาให้เราเรื่อยๆนั่นเองนะก็จะมีมาให้เราเรื่อยๆนั่นเองนะเออแต่ตอนนี้เกมมันเพิ่งเปิดก็เดี๋ยวก็รอลุ้นแล้วกันนะว่า LEAF GEM เนี่ยจะเอาอะไรมาบ้างนั่นเองครับผม ก็หน้าเว็บก็คร่าวๆประมาณนี้นะสำหรับสำหรับโปรโมชั่นมาจัดโปรโมชั่น สองจุดสอง นะเออมาแล้วคราวนี้มาดูว่าหน้าตาทหารรับจ้างหน้าตาเป็นไงนี่ฮะบัตรดันได้มาโอ้โหเพียบไปเลยพี่ชายเออเดี๋ยวผมจะใช้ตัวไหนก่อนดีวะอ๋อได้โขมาสิบสองอันนึกว่าได้มาอันเดียวเนาะอันนี้ได้ใช้รับมาเนาะวิธีรับบัตรดันรับของที่มันเหมือนกันครับผมก็คือเรากดอย่างผมจะรับอ่าดันหนึ่งร้อยสิบเนาะก็กด alternate ค้างฮะแล้วก็คลิกคลิกซ้ายนะแล้วก็ทำการ stack รับมาทั้งหมดเนาะสิบสองชิ้นนะก็รับมาปึ๊บปึ๊บปึ๊บปั๊บเนี่ยแบบ easy ไวๆนะไม่ไม่ใช่รับนี่ก็ต้องรวมนะคราวนี้ผมไปหาทหารนะทหารอยู่ไหนเอ่ยทหารอ่านี่ทหารรับจ้างครับผมการเรียนทหารรับจ้างนะเราต้องมั่นใจก่อนนะครับว่าตัวละครตัวนั้นน่ะจะเป็นตัวละครหลักที่เราเล่นฮะหรือว่าเราไม่ได้ซีเรียสเรื่องตังค์แล้วเราจะเรียน เรากะจะเรียนทหารรับจ้างทุกทุกตัวละครใน ไอ ดี อยู่แล้วเนี่ยเรามั่นใจแล้วว่าตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวหลักนะเออเราก็สามารถเรียนได้เลยนะผมเนี่ยตั้งใจจะเล่นวิสาทแน่นอนนะก็คือรับมาเรียนได้เลยครับผมเพราะว่าทหารรับจ้างฮะมันอยู่ตัวละครไหนตัวละครนั้นเลยนะมันไม่สามารถย้ายไปอีกตัวละครหนึ่งได้นะไม่ได้ใช้ได้ทั้ง ไอ ดี ครับผมเออไม่ได้ใช้ได้ทั้ง ไอ ดี นะแล้วก็ทำการกดคลิกเรียนไปนะมาแล้วครับผมมาเชอรี่นะแล้วก็เราก็จะทำการเอามาใส่ในสล็อตเนาะเออเวลาลงดันก็สามารถเรียกน้อง Arionell มาได้นั่นเองนะวิธีเปิดดูทหารรับจ้างก็มาตรงนี้ก็ได้เนาะมาแล้วก็มาที่หัวข้อนี่ฮะ Machinery นะ Machinery Machinery นี่แหละฮะเออก็เรื่องหน้าเว็บของเรื่องการซื้อขายหน้าเว็บโอ้โหกูซูมเข้ามาแล้วคลิปกูจะเหลืองวะเนี่ย <laughs> บัลเลอร์เกอร์เลยมาลักกักเลยเว้ยเออเราออกมาไกลๆก่อนนะก็เรื่องการซื้อของหน้าเว็บก็ประมาณนี้แล้วกันนะเพราะว่าผมได้รับคำถามเรื่อง LEAF GEM อัพ gem มาค่อนข้างจะเยอะนะในการ live stream ครับผมถ้าชื่นชอบยังไงฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยแล้วกันนะแล้วก็ถ้าใครอยากจะเติมตังก็นี่แหละฮะ Pay to win เลยนะเออลิงก์อยู่ด้านล่างครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ